สวัสดีตอนเช้าๆครับ เรายังอยู่บ่อเดิมครับเพิ่มเติมก็คือต่อแต้มมาหนึ่งคันอยู่กับปานวมครับ กับแคทสามหนึ่งสามบีครับ อันนี้ถอดออกหมดเลยครับ ชุดแต่งแม้กระทั่งกันฝุ่นก็ถอดออกหมดเลยไม่รู้เป็นอะไร อันนี้ซื้อมาจาก ช่างเอี่ยวนะ อันนี้เขามาอยู่กับ ป๋านวมครับปกติเขาจะอยู่กับโทนหนึ่ง อันนี้ก็ย้ายสังกัดแล้วครับ แต้ม ที่ไหนที่ครับที่ไหน อาบน้ำยัง อ๋อเมื่อคืนนอนบ่อ ถอดออกทำไมเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยทั้งราวไฟทั้งอะไรถอดออกมา อ๋อไปขนส่ง ไปขนส่งครับ คันนี้เบิ้ลตัดนะ ต่อแต้ม สติ๊กเกอร์เยอะแยะเลยครับมันจะล้นล้น เดี๋ยวเขาอ่า ทำทะเบียนทำอะไรเสร็จก็น่าจะ จัดหนักจัดเต็มแล้วครับ ส่วนเราก็ อยู่มุมนี้ครับ อันนี้ป้านวมก็ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วเกือบเป็นสาแล้วครับมุมโน้นก็ ตัดเป็น ตัดเป็นเหลี่ยมเลยครับ สาลูกนี้ขุดอยู่สามทีมงานสอทอนกแล้วก็ ป้านวมหกล้อดาม Green ครับป้านวมก็เป็นเจ้าถิ่น แต่เจ้าถิ่นใจดี วันนี้มาสามคันแล้วครับของหกล้อดำ Green ครับ อันนี้ก็ยังอะละอะลายอะละอะลายเหมือนเป็นตะปุ่มตะป่ำยังไม่เป็นรูปเป็นร่างครับเพราะ เอาหน้าดินบ้างเอาดินเหนียวบ้างโอ้ใส่เยอะ เอา ไป เต็มแล้วครับ ตอนเช้าเช้า <laughs> งานจะ หงอยๆสายๆมารถตรงนี้จะเต็มเลยครับ เก็บเงียบเก็บเงียบ เสียงแบบ คันเร่งไฟฟ้าเบิ้ลตัด มันจะดังอย่างนี้แหละ ไม่คันแล้วครับร็อกกี้ ร้อยเก้าสิบห้าแรง คันนี้ซื้อมาถูกมากครับสี่สิบกว่า สี่สิบห้าเฮ้ยสี่สิบหกนี่แหละ สี่แสนหกครับ อันนี้ตักหน้าดินผสมไปเลยครับ วันนี้เท่าแก่น้อยขับเองครับ มุงกี้จะเป็นห้าฟัน มุงกี้ใหญ่ครับ เดี๋ยวเขาก็เก็บชั้นล่างตรงนี้ครับแล้วก็ ดึง slope ก็เป็น berm อ่ะ ของเราก็จะเริ่มแล้วครับ เอาหน้าดินเหมือนกัน อันนี้ก็น้องมิมดัมซิ่งครับ ตัวนี้เหลืองอารามงามเท ช่างเขียวก็จะทำทางก่อนครับ ทำทางให้หกล้อได้ขึ้นไปเอา หน้าดินครับชั้นดินก็ประมาณหนึ่งเมตร เมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบเซน เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ครับ ช่วงนี้อากาศร้อนเอ้ยหนาวมากเฮ้ยพูดผิดมันหนาวจนแบบ อ่าสั่นๆ เสียก๊อฟครับขับเอง อันนี้มีลายแยกด้วยครับ เก่านอก ซื้อมาล้านสองครับ ราคา แต่ผ่อนอีกเท่าไหร่ไม่รู้ ไอ้ตุดหม้อ ไป วันนี้สอแสบสลักหักไม่มาโอ้เยี่ยมเอาคนขับไปไหนสวัสดีครับ คนขับไปไหน ลูกน้องไปไหน ไปกรุงเทพเหรอชี้ขึ้นฟ้าเลยครับ <laughs> ชี้ขึ้นฟ้าเลย เสียก๊อฟ แล้วก็ขับหกล้อไปด้วยครับโอ้ยหาลูกน้องยากใครสนใจสมัครงานครับ กับปานวม มีทั้งรถไถมีทั้งอ่า อ่า ไมโคร ใครมาสมัครงานก็มาได้ครับในโซนอำเภอบ้านกรวด รถไถปานวมให้วันละสี่ร้อยสนใจไหม นอนบ่อได้ กินฟรี อยู่ฟรีครับ สนใจก็ ทาบทามมาได้ครับขับ แมคโครก็ได้ตอนนี้แมคโครก็ว่างหนึ่งคัน ปานวมนะ อ่ะช่างเขียวจะขึ้นแล้วครับ ต้วมเตี้ยมเหมือนกันนะ <laughs> ช่างเขียวก็ อยู่กับเราตลอดแล้วครับ เราไม่ปล่อยไปไหนแล้ว เพราะว่า หาคนขับไม่ได้แล้วครับ ยึดมาจากเรื่องแสงเคหกินเลยครับยึดมานะเรายึด ยึดมาครับ พอดีเรื่องแสงเคหกิจไม่ค่อยมีงานช่วง ช่วงนี้ครับ เราก็เลยให้ช่างเขียวมา ประจำการก่อน เดินขึ้นเลยลูกพี่แบบชันๆเงี้ยแหละ โอ้ย ขุดให้มันตามหน่อยไม่ได้ป่ะ อือ <laughs> อ่ะ ไม่ไหวแล้วครับลงคืนแล้วโอ้ ไม่มีแรง เหมือนขึ้นเทรลเลอร์เลย มันไม่หงายหลังบ่ลูกพี่ เออ โอ้ ความพยายามสูงมากครับช่างเขียว อือ อืออีกนิดนึงลูกพี่ <laughs> โอ้ แบบนี้เลยนะ เอออ๋อโอเค ผ่านแล้ว ขึ้นแบบชันๆครับ ในทางชันๆเราก็จะเอาหน้าดินตรงนี้เลยครับ ดินก็จะหมดแล้วครับหน้าดิน เหลือไม่เยอะครับ ปลานวมตัดมาหมดแล้วตรงเนี้ย ตรงนี้ไล่มาเลยครับ เป็นสี่เหลี่ยม จนไปถึงมุมต้นไม้ต้นใหญ่ฝั่งโน้นครับ ขุดไม่กี่วันเอง กระจายแล้วครับจะเป็นสระแล้วครับ ใหญ่มากลูกนี้ ประมาณเกือบสามไร่ ตอนนี้ก็มาสามคันแล้วครับ ขาดอีกสองคัน ต้อมเอ๋ยใจเย็นแล้วก็ แซกโซโฟน แซกผมซื้อ เอาหน้าดินก่อนครับ อ่ะ เรื่องอารามงามแท้ครับ จะมาทางนี้บ่ไปทางนู้นเลยบ่ อ๋อ มันจะอาจจะเป็นสองชั้น เฮ้ยกินข้าวเลยนะ กินข้าว สามคันครับเหลืองอารามงามแท้เขียว มรกต <laughs> ล้อดำ Green ครับ สามสามสไตล์สามสี อ่ะเต็มแล้วครับหนึ่งคัน เราไม่ได้เอารถไถมาครับ ใหม่ๆก็อาจจะขรุขระ แต่ว่าวิ่งสองสามรอบแค่นั้นแหละ ตรงนี้ก็โอเค หน้าดินก่อนครับ ค่อยๆลงเลย เพราะว่ามันชัน ขับรถถนอมมากครับเจ้านี้ ขึ้นไปเลยไปจอดด้านบนเลย เดี๋ยวกินข้าวกันครับกินข้าวเช้าๆเลย น้องมิ่งดำซิ่งครับ อันนี้ตักผสมไปเลยครับทั้งดินดานแล้วก็ดินเพราะหน้าดินครับ เอามารวมกันเลย ใกล้ความจริงแล้ว สระลูกนี้ครับ ดินที่ไหนมีก็ที่นั่นแหละกระจาย ไม่ว่าจะ ห้าหกไร่ กระจายในพริบตาครับเพราะว่า โซนอำเภอบ้านกรวดจะบูมเรื่องการถมดินมาก บูมในช่วง มกรากุมภา มีนาเมษา พฤษภาก็เริ่มหมดแล้วครับ เป็นหน้าฝนแล้ว ช่วงนี้ จะไม่ได้จอดกันครับจะมีงานตลอด เราเป็นทีมงานเล็กๆครับ งานก็มีเรื่อยๆ จอดบ้างทำบ้างนะ ถ้าทีมงานใหญ่ๆเขาจะทำตลอดครับ เพราะว่าเขามีทั้งในหน้า หางานเก่งๆ แต่เราเป็นฉบับครอบครัวครับหางานกันเองครับ วันละห้าหกสิบเที่ยวก็เอาไป โอ้ ย้ายไปออกไปคันหนึ่งครับปานวม เอา พี ซี ร้อย ออกไปที่ไหนไม่รู้เคลิง โอ้ใส่เยอะเหมือนกันครับพ่อไป <laughs> อ่ะหกล้อดำ Green คันสุดท้ายครับ ยังไม่มาอีกสองคัน เป็นไรไม่รู้ ทำไมยังไม่มาไม่รู้ครับ ถอยมา เอ้ยถอยมา อ่ะไม่ถอยไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ถอยมาเองครับ <laughs> อันนี้ผสมก่อนครับตักผสมก่อน นี่ครับชั้นหน้าดินครับประมาณนี้แหละ นิดเดียวเองนะ น่าจะ หนึ่งเมตร ตรงนี้ก็เป็นดินดานแล้วครับ เนี่ยดูอย่างนี้จะเห็นเลย ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นหรอก เพราะว่า ชั้นหน้าดินมันนิดเดียวครับ ก็เลยขุดสระปลูกอ้อยขึ้นอยู่ ฝั่งนู้นเป็นอ้อยครับ แบบนี้จะไม่ค่อยเปลืองเชื้อเพลิงเท่าไหร่ครับเพราะว่านั่งแท่นหรือว่าขึ้นหลังเสือครับ แมคโครเขาจะชอบแบบนี้แหละไม่เปลืองน้ำมันครับ หกล้อจะอยู่ด้านล่าง แมคโครจะอยู่ด้านบนครับ ไม่ต้องเคลียร์หรอกพี่ใส่ไปโลด เดี๋ยวรถไถเขาเคลียร์เอง อ่าเราสู้กับแคทครับสามหนึ่งสาม บี ซี อาร์ ครับของเจ้าถิ่น แต่เขาไปหมดแล้วเขาตักเร็วครับ เราค่อยๆทำไป งานทำไม่ทันครับ เราก็ได้แย่งจากทีมงานใหญ่ๆแหละ ตรงไหนที่เขาไปไม่ได้เราก็จัดไปครับ เพราะเขาติดงานใหญ่ๆเรางานเล็กๆก็ ห้าหกสิบเที่ยวหรือร้อยเที่ยวเราก็สบายๆ แต่ตัวใหญ่เขาไปไม่ได้ครับ เขาต้องทำงานใหญ่ๆวันไองานหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสองร้อยเที่ยวเขาถึงจะไปได้เราห้าหกสิบเที่ยวก็ไปได้ครับเดี๋ยวงานก็งอกเอง อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ